ได้
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์
สลัด แบบ
Official ค่ะพ่อแม่
สลัดอกไก่ค่ะแล้วก็
วันนี้หนูจะมา unbox พัสดุ
ข้าว น้องแพนด้านี่แก้มน้อง
ใช่
จะแยกอาคลิปอยู่ค่ะพี่น้อง รบกวนได้ไหม
มีสองอันได้พูดเลยพูดได้เลย
กินเยอะๆจะได้มีแรงทำงานแม่ค่ะ
เราได้มาสองอันแต่เราจะเปิดอันใหญ่ก่อนนะคะ
ครูขาคิดถึงโรงเรียนครูน้อยไปยังครับ ครูธีรพงศ์ครับคิดถึงโรงเรียน นั่นดีน้องแก้มกองที่อยู่บ้านแพงแมนบอนี่ พี่
ครับ อะไรอ่ะ
กล่องที่อยู่บ้านแพงใช่ไหม
กล่องที่อยู่บ้านแพง
เขาถามอ่ะ
ฮะ
นั่นดีน้องแก้มกล่องที่มี กล่องที่มีอยู่บ้านแพงแมนบอคนถามไง
กล่องที่มีอยู่บ้านแพง แม่นค่ะพัสดุมาส่งบ้านแพงค่ะ
เนี่ย คิดถึงนะครับขอบคุณค่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
สู้ๆสาวน้อยคิดถึงค่ะขอบคุณค่ะ
ขนาดหนูยังโมโหเลยว่าข้างในคืออย่าง
มามา
ค่ะ unbox พัสดุนะ
อยากไปครูขาพี่ใหม่ไปไหนน้องถามพี่ใหม่มาสาวน้อย
เฮ้ย
อุ้ย
ครับ ครูขาอย่าบอกสีเด้อกินหอนโรงเรียนเด้อ
อ๋อ อันนี้ขนมจากพ่อฮักลำพูนนะคะ
แสบบลู
ป๊าด
แสบค่ะ
เฮ้ยอีหยังนี่
เป็นกำลังใจให้ตั้งแต่วันแรกครับ ขอบคุณครับ
ขนม
อุ้ยปลาพี่น้อง
เดี๋ยว
เลิศเกินอีหลาแม่
เฮ้ยเฮ้ยเอออันนี้หนูมักกิน
แม่หน่อยเด้อแม่อีหลาแม่ค่ะพอดี
อร่อยนะคะนี่แต่มันต้องแช่เย็น
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่น้อยค่ะคือสีเศร้า
โห เต็มเลยพ่อแม่
แม่นบ่ดูแม่นบ่ดอกบ่แม่นเพิ่นบ่คิดฮอดเฮาติ
ขนมจากพ่อฮักลำพูนนะคะ
ครูบ้านแฮงนั่น อื ม
เดี๋ยวหนูเอาออกมาให้เป็น
ครูบ้านแฮงเพิ่นก็สิว่าอุ้ยไปแล้วมีคนมาตัวนี่แหละสวัสดีค่ะน้องใหม่สวัสดีค่ะพี่ตาชิโอเบิร์ดบ่คืนนี่
เยอะมาก อันนี้
บ่เบิร์ดค่ะ
ขนม
แม่สิส่งกางเกงให้หมิวหน่อย
ขนม
ได้เลย
เดี๋ยว
ขนม
อยู่กับน้องแก้มเหรอแม่นค่ะมิว ก็บอกแม่คนส่งทักไปในเพจเลยบอก
พี่แก้มบอกพี่ให้หนูคนนี้ด้วย
ครับได้เดี๋ยวพี่ส่งไปให้
เดี๋ยวมิวจะทักไปด้วยค่ะเด้อ
มากะลอง
แม่ค่ะ ได้ยังกินเนาะ ได้ยังกินเนาะกิน
เต็มเลย
ข้าวอกไก่ค่ะแล้วก็สลัดมื้อนี้ ฮ่าคิดฮอดดอก
ปัด
บอเสือค่ะ เห็นหน้าเจหลิงมานี่บ่เสือให้ บ่เสือบ่เสือ
อันนี้แสบเย็นดิ
บอ นี่บ่เคยกินแม่ขนมหลายแท้ ขอบคุณค่ะพ่อเดี๋ยวหนูแบ่งน้องกิน
ไม่เชื่อครับ
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
คิดถึงพี่ใหม่นะคะขอบคุณครับ
อันนี้ขอบคุณนะคะพัสดุจาก พ่อฮักลำพูนด้วยค่ะ หลายหลาย อันนี้ก็เป็นยามเช้าที่เรา หนูได้ตื่นผมหนูก็ทันได้แห้งนะคะอันนี้ก็สระผมอีกแล้ว
แม่เป็นแม่ฮักน้อง
เฮ้ยหลายหลาย
พี่พึ่งพี่พึ่งเหรอ
น้ำผึ้งน้ำผึ้งไหน
อ๋อค่ะ
อ๋อน้ำผึ้งคือพี่ผึ้ง
จุงกะสวัสดีจ้าลูกสาวคนสวยจุงกะค่ะ
โอ้ยของกินหลายหลายพ่อบอกว่าพ่อจะส่งขนมมาบอกก็บ่ได้คิดว่ามันสิปานนี้แหมพ่อคะมัน เยอะมาก น่าสิกินฮอดเปิดวงนะคะ มันไม่ได้เสียตังค์ซื้อขนมแล้ว ก็กินนะคะมื้อละอันมื้อละอัน
พ่อแม่กินข้าวแล้วไปครับ
อันนี้น้องใหม่ไลฟ์สดอยู่นะคะ
ขออนุญาตเสียงรบกวนนะครับพี่ปิง
เดี๋ยววัน ไม่เป็นไรครับเอาเลยเต็มที่
พวกติงยุคห่างยะ คิดถึงน้องใหม่ไหมคะ
แล้วก็จะแบ่งน้องมิวด้วย
น้องใหม่ไม่ไปเจอหน้า
เดี๋ยวไปคัดแยกขนมก่อนนะคะตอนนี้
หนึ่งวันและ สองวันและ ครู่หน่อยกินข้าวแล้วบอกค่ะครู่ขา
แต่อันนี้อร่อยมากค่ะพ่อแม่
เวลาครู่พักเที่ยงเนาะกับบ่ายโมงเอ้ย
แต่หาซื้อยากยาก
ไม่สอนเหรอคะ
อันเนี้ย แต่อร่อย อีหลี
ไม่สอนเหรอคะ
ต่อค่ะเมื่อกี้แม่เต็ม
มันเต็ม
แม่เต็ม
นมัสการหลวงตาวิไลค่ะ พระกับเขามาเบิ้งใส่
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
พี่
หกใช่ปะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหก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 
เออเนี่ย
หก
มาดูพี่ใหม่อยู่บนเวทีนะคะขอบคุณค่ะ
อันนี้แป้งน้องหมิวนะคะบ่หกนะคะความจริงเขาจัดเป็นระเบียบแล้วมันเป็นมุมกล้องนะคะพ่อแม่
ใช่เป็นเอฟเฟกต์
ห้องนี้ ห้องนี้อยู่กันสี่คนนะคะเขาก็สิอยู่กันแบบอหย่างก็บ่รู้
เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ห้องรก
เออเอฟเฟกต์เสริม เดี๋ยวเราเรียงขนมกันอีหยัง มากระโด ป๊อปปี้ป๊อป ข้าวโพดอบกรอบกินฮอกไกโดอ่านให้หยังวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ใดที่เขามาใหม่นำเด้อค่ะมันบ่ขึ้นแจ้งเตือนเนาะ
แม่สุภาพเพิ่นเรียกข้าวอะไรนะ ป๊อปคอร์นว่าข้าวตอกแตก
แล้วบ้านหนูก็เรียกอย่างนี้ค่ะตกแตก
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฝ่าวมาก่อนค่ะเดี๋ยวยามมื้อแลงก็สิมาเด้ออีพ่ออีแม่ก็สิบ่ได้มาอยู่เบิ่งแหล้วพี่น้องค่ะ ก็เลยมายามมื้อพักจักผู้ใดสินอนเว้นบุ
เอ๊ะ ความสุขมากเลยเห็นขนมหลายๆนี่
พี่แก้มพี่ใหม่สวยมากเลยค่ะ FC นะคะเพิ่นว่า
ว้าวขอบคุณค่ะ
คิดถึงคิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงพี่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วแต่
คิดถึงก็ได้
เฮ้ย มีแต่ขนมแปลกตาแหมหนูไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ย
ขนมแปลกตา
ยัง
ขนมแปลกตา
เอาก็ขนมแปลกตาเนาะ
โอ้โห พี่เห็นตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อันเนี้ย
อืม
แม่นอยู่บ่ล่ะพี่แป้งมันของทันสมัยด้วยเนี่ย มีแต่นี้แหละหนูเคยเห็นเนี่ย มา แล้วกล่องนี้เดี๋ยวหนูจะแกะให้ดูแต่คลิปต่อไปนะคะ
กำลังใจนะเด็กๆแก้มใหม่หมิว
ขอบคุณค่ะ
ครั บ
นี่เถาไปหนานั่น
หู ไม่หอมหรอ
เราก็จะเอาขนมไว้กินด้วยกันนะครับ
ร้อนไหมครับน้องใหม่ ร้อนค่ะ ข้างใน เหมือนติดพัดลมข้างนอกเหมือนเปิดแอร์ขนาดยังไม่แต่งหน้าก็ยังสวย เลยค่ะคุณรัก
ผู้ใด
ค่ะ
อายแท้เลย
พี่ขวัญค่ะ เฮ้ย
คือวุ่นวายแท้ และอีหยังนี่ แล้วดูน้องซื้อไปหากันซื้อไปเซเว่นมา หิวข้าวหลายตื่นมาอยากบอกตื่นมา 10 โมงเช้า
หนูไม่ได้ไป
บอกพี่แก้มหิวข้าว
น้องตื่นแต่7 โมงแล้วพี่แก้มตื่นสวยนะคะทุกคนพี่แก้มก็อาบน้ำค่ะพี่น้อง โอ้
ว่าอาบหยัง อาบแล้วนี่เห็นป่ะเนี่ยว่า
หยอกนะคะพี่แก้มอาบ
อย่าเอาความจริงมาพูดเถอะ
ด้วย
หยอก
อย่าเอาความจริงมาพูดดีกว่า
เมื่อวานนี้มีคนปล่อยกบด้วย เดี๋ยวเราค่อยพูดพี่จะทำคลิปสัมภาษณ์อีกอยู่นะคะแล้วพ่อแม่เราดูความตลกเลย
พี่น้อง คิดถึงน้องคิดถึงค่ะ
ปิ๊งปิ๊ง
ขอไปเรียนเที่ยวปีใหม่นะคะอุ้ยขอบคุณมากๆค่ะขอให้ดังๆปังๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เด้อพ่อแม่ค่ะ หนูก็จะมาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่ได้เบิ่งว่าเป็นยังไงกันเนาะสวัสดีครับ
พี่น้องค่ะ ที่ว่าเรื่องอัน
ที่หกแน่เบิ่งของกิน
ถ้ากันขับรถไปเซเว่นพี่น้อง
<laughs>
ขับรถไปเซเว่น เซเว่นอยู่ใสบลูเลยแล้ว
เออขับรถเลยเซเว่นเนาะ ไอ้หยังวะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ได้อะไรกินเที่ยงคนสวย
บ๊ายบาย
ได้ข้าวกล้องอกไก่แล้วก็